สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Ready or Not นะครับ ในภาคของ r o s u Not Story นะครับเพื่อนๆอันนี้เลยนะครับ ในด่านที่ชื่อว่า Hunger Strike พอดีผมเล่นไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอัดให้เพื่อนๆดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มันมี สอง ทางเข้านะครับ ก็คือ Front Entrance ทางด้านหน้า กับ Parking Lot ก็คือตรงโรงจอดรถด้านหลังนะครับ เป็นพวกอาหารร้านอาหารเม็กซิกันนั้นเพื่อนเราต้องเจอพวกเม็กซิโกขาโหดแน่ๆเลย ไม่แน่ใจว่าพวกค้ายาหรือเปล่าเนี่ย ผมเลือกทางประตูด้านหน้านะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เป็น Hunger Strike นะครับ Chico Mexican Restaurant เป็นอาหารเม็กซิโกนะครับ นี่ครับเรากำลังเดินทางนะครับ ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ หรือว่าจุดที่เป็นภารกิจของเรานั้นเพื่อน ผมเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับที่ใส่ night vision นะเพื่อนเห็นไหมครับ นี่เพื่อนๆเราในทีมอีกสี่คน ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อน เป็นร้านอาหารเม็กซิกันจริงๆด้วย
Negotiator has just lost contact with the suspect. They are angry and volatile.
บางทีมันยิง ออกมาเลยนะ
You are go for entry.
บางทีมันก็ยิงออกมาเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห กระจกเต็มไปหมดเลย โอ้ยมีคนอยู่
Police, come out now!
นั่งลง นั่งลง โจร โอ้ยมีโจร
Police, get your hands up!
มีโจรอันนี้เป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Threat is down.
โอ้ยผมโดนยิง โอ้ย
I'll get him ready.
มีคนหนึ่งแน่เลยอยู่ขวามือ
I have to do this.
ดูมันดูมันดูมัน โห ห้ามเลือดก่อน
The suspects have taken civilians prisoner.
เดี๋ยวผมเคลี้ยงระเบิดไปแล้วกัน
Element, this is TOC. The suspects have taken hostages.
เออ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ
Going into cuff.
ไอ้เจ้านี่มันเลวจริงๆเลย โอ้โห มันยิงผมจนเลือดแบบ
Secure.
โอ้โห เงินเพื่อนๆเงิน
We're ready for them. Secure. TOC here. Trailer standing by.
โอเค เอ้า มีอีกเหรอข้างใน
Team to TOC. Collecting evidence.
Entry team, this is TOC.
ข้างในมีอีกเหรอ โอ้ ดี เอส เพื่อนผมได้รับบาดเจ็บนะครับ
I'll zip it up. Evidence good to go.
Hands up now! Drop to your knees!
Making it safe.
โห
Safe. Good to go. Secure.
You're safe with us.
Hands up! Down on your knees!
T O C to lead. Trailers incoming.
โอเค ตรงนี้ปลอดภัย ห้องแช่เย็นนะ ไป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  หมดแล้วเพื่อน ไม่มีแล้ว เคลียร์ เคลียร์
Get down now!
นั่งลง นั่งลง โอเค ฝั่งนู้นเคลียร์
I got it. We're not here for you.
นั่ง ลง
L A P D, don't move!
เดี๋ยวผมก็ยิงจริงเลยเนี่ย
Cuffed and good to go.
This is T O C.
พนักงานที่นี่นะครับ
I'll get him ready.
Cuffed and ready.
เออ
T O C to element.
C V's ready.
เป็นคนทำอาหารก็นั่งลงซะ เอาแล้วข้างนอกก็ไม่มัดละเพื่อน นะ เขาไม่ได้มัดข้างนอกเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องไป นี่มันขวางอะไรเอาไว้วะเนี่ย
You want to answer? Got him.
เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ ปากไม่ดี เดี๋ยวมาแจกฟักอะไรอีกปะ ผมต้องเปิดให้หมดนะครับ ประตู
Get down! I want to see hands!
โอเค เคลียร์ เดี๋ยวไปมัดคนข้างนอกก่อน มันไม่ได้มัดไว้คนหนึ่งเพื่อนๆ นี่มัดแล้ว
Should just stayed home.
ไปไปไป
Get down!
ไปไป
I want to see hands!
นั่งนั่งนั่ง เออ มัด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 เลย
Everything's gonna be okay.
เหลือชั้นสองแล้วนะเพื่อนๆ
Civilian Element to T O C. Lead civilian good to go.
This is T O C.
เดี๋ยวผมไปจัดการชั้นสองก่อน
Civilian ready for transport.
ฝั่งนี้ไม่มีอะไร โอเค โอเค ตรงนี้เคลียร์ เอ้า staff only เอ้า มีคน อยู่
Down on your goddamn knees now!
นั่งลง นั่งลง
Let me go and I'll cut you in on this.
ไอ้เจ้าเลวพวกนี้ น่าจะยิงทิ้งมันจริงๆเลยอะ โมโหมัน มันยิงผมทั้งสองรอบ ไอ้เลวเว้ย ไม่รู้จะเก็บมันไปทำไมพวกนี้ นิสัยไม่ดี
Don't panic. I think help is coming.
โอเค มีชั้นสองนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดู
Find Something ain't right.
โอ้ย เอาอีกแล้ว ห้ามเลือดก่อน โอ้ย เคลี้ยงระเบิดละ
Put your hands
โอ้ยใส่ไม่ดี
Element, TOC. Notifying Tabby.
Cuffs are off. Got it back. Yo.
เจ้านี่
I'll get it.
Hands on your head! Do it now!
Suspect detained. Good to go.
ผมขอเคลี้ยงไปอีกอันนึง ไม่มั่นใจนะครับ อุ้ย โอ้โห เคลี้ยงผิดโทษ โทษเพื่อนโทษ เคลี้ยงสูงไปหน่อย
Get down and put your hands up! Do you have anything on you?
โอเค
Doing what you said, don't hurt me.
I'll get him ready.
Please let me explain.
Gotta do this for safety.
TOC report.
I didn't know anything.
โอเค
Great work. Keep going.
Civilian ready for transport. Entry team to TOC.
Uh,
Civilian secure.
Entry team, this is TOC. Trailers notified.
Talk. Bagging.
โอ้ย เมื่อกี้ผมเคลี้ยงผิดไปอันนึง <laughs> ขอโทษทีเพื่อน
Didn't let them hurt anyone. That matters, right?
โอเค โอเค เดี๋ยวข้างบนนี้มีอะไรมีอีกไหม เขวี้ยงผิดไปอันนึง โดนเพื่อนในทีมเลยเพื่อนๆไหนมีอะไรเพิ่มเติมอีกปะ Secure all เอ้าแสดงว่ายังมีอีกที่ยังไม่ได้โดนจับเหรอ
I'm not lying. I kept to my duties.
หมดแล้วนี่ เอาน้ำขามันโผล่มาถึงนี่เลยอ่ะ นี่กล้องวงจรปิดนะครับ เดี๋ยว กล้องวงจรปิดภายในร้าน ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่
We know who you are. You made yourself known to the locals.
เอา Night Vision ออกก่อน จับหมดแล้วนี่
Don't even know why I'm here.
จับหมดแล้วนะ มันยังมีที่ไม่ได้จับอีกเหรอ นี่จับแล้วนี่ เอ้า
Hands on your head!
นั่งลง ไอ้นี่ เหลืออยู่คนนึง
Stay quiet and stay low.
โอเค
Civilian ready to go.
Civilian is secure.
Element to TOC. Civilian good to go.
โอเค
Keep going.
โอ้โห ยังไป อ๋อ เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ เฮ้ย ขว้างระเบิดผิดไปครั้งหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ผมฆ่า civilian ไปคนหนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้มันจับเป็นตัวประกันเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเพื่อน อ๋อ ไม่นะครับ ผมไม่ได้ฆ่า โอเค ได้ เอ แล้วเพื่อนๆ เฮ้ย โหดมาก เป็นร้านอาหารเม็กซิกันนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กับเกม Ready or Not นะครับ เพื่อนๆ ในภาคของ Los Santos Story นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูด่านต่อไปกันว่าเป็นยังไงนะครับ มี Anxiety หนึ่งคนนะครับ <laughs> Stress หนึ่ง แทบจะไม่ค่อยได้ช่วยยิงนะ พวกบอทนะครับ หมายถึงคนที่ไปกับผมนะ เพื่อนๆในทีม โอเคนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ